ค่ะวิธีการยกแบบถัดไปนะคะ สามารถยกได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการที่จะเคลื่อนย้ายคนไข้บนเตียง หรือว่าย้ายคนไข้ออกนอกเตียง เพื่อไปที่วีลแชร์หรือว่าเก้าอี้หรือว่าเตียงอื่นนะคะ โดยวิธีการนะคะ ผู้ยกนะคะ สอดมือไปที่ ปุ่มกระดูกนะคะ ตรงบริเวณก้นนะคะ ด้านตรงข้ามนะคะ วิธีนี้ใช้ผู้ยก2คนนะคะ ผู้ยกอีกคนหนึ่งก็ทำวิธีการเดียวกันค่ะ สำหรับมืออีกข้างหนึ่งนะคะ ช้อนที่บริเวณใต้ขานะคะ ตัวคนไข้นะคะ เอามือกอดไว้นะคะกอดผู้ยกไว้นะคะ ให้จังหวะนะคะ เดี๋ยวจะย้ายคนไข้ไปนั่งที่วีลแชร์นะคะ พร้อมนะคะ 1 2 3โดยปกติแล้วนะคะ การยกแบบนี้เนี่ยจะต้องเคลียร์ทางที่ เราจะเดินไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ให้เป็นทางที่เราไม่จะต้องไม่ไปชนสิ่งกีดขวางต่างๆนะคะ แล้วก็ส่วนตัววีลแชร์เนี่ยเราก็จะเตรียมล็อกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคนไข้นะคะ